กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับช่อง Changgrean Channel นะ วันนี้จะมาวาด Pokemon กันอีกแล้วนะครับ หรือว่าผมเคยวาดไปแล้วนะ หรือเปล่า หรือว่ายังไม่เคย เอ๊ะเคยหรือเปล่านะ น่าจะยังไม่เคยนะครับ เหมือนผมเคยวาดปิกาจูไปนะ แต่ว่าคลิปมันลงไม่สำเร็จนะครับวาดไปตั้งนานแล้วด้วยงั้นจะมาวาดอีกรอบนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันช้ามากเลย เมื่อก่อนลงคลิปก็ช้าช้าแล้วก็ช้าช้าไปหมดทุกอย่างนะครับ วันนี้เราก็เร็วขึ้นละ มาเลิกเกริ่นวันนี้จะมาวาด Pokemon ที่วาดง่ายสุดในโลกก็คือ ดิกดานั่นเอง โอเคไปวาดดิกดาเลย นี่ไปเริ่มจากวาดก้อนหิน ซึ่งถ้าวาดออกมาไม่ค่อยสวยไม่ต้องแปลกใจนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมก็เป็นแค่เด็กตาดำๆมา นี่ก้อนหินไปไม่มี texture อะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าเราเป็นช่องงบต่ำ ช่องงบต่ำนี้ด้วย วาดเองนะไม่ได้ไปเรียนจากที่ไหนมานะโหดเกินไปนะพี่น้อง ใครๆเขาก็วาดเองได้ นี่ บางคนวาดเองไม่ได้ก็มีนะ อย่าดูถูกไป คุยกับคนเดียวก็มีด้วย เสียงรบกวนมันจะนิดหนึ่งก็ไม่ต้องแปลนะครับ ญาติผมเปิดลำโพงไว้ นั่นแหละ เสียงดังมาก นี่ได้ละ ได้ดินแล้วแล้วก็วาดหัวมันโผล่ออกมา
หลังได้มีการประกาศให้เขตเทศบาลเมืองชัยภูมิเป็นเขตภัยพิบัติ
จมูก
ล่าสุดสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายเนื่องจากน้ำจากเขื่อนลำปะทาวที่บริเวณประตูระบายน้ำกิ่วสวงได้ไหลล้นข้าม
จมูกอยู่ใกล้เกิน กลายเป็นอมงอัสละ ดึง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  แล้วก็ตา
และจะมีผลโดยตรงกับเทศบาลเมืองชัยภูมิ
ฟี บ
และเมื่อช่วงบ่ายวันนี้น้ำในเขตเมืองได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ฟีบ ฟีบ ตาติดกันเกินไป
ทำให้บริเวณอนุสาวรีย์พระแม่พญาแลรวมถึงถนนหลายสายในเขตเทศบาลเมือง
ต้องห่างกันนิดนึงนะ อันนี้ก็หันไปทางเดียวกันอีก
มีน้ำท่วมขัง
ได้จะเหมือนคิ้วซันจิ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ด้านโรงพยาบาลชัยภูมิได้มีการปรับจุดบริการรับส่งผู้ป่วย
ฟีบ โอ้โหบังคับยากเหลือเกิน
และเร่งวางกระสอบทรายทำเป็นแนวกั้นน้ำบริเวณรอบโรงพยาบาล
นี่เสร็จแล้วดิกดาของเรา เราก็จะลงสีกันนะครับ ผมเคยสอนลงสีไปแล้วนะแต่ยอดวิวแย่มากแต่ก็ช่างมันใครแค
โดยเทศบาลเมืองชัยภูมิได้มีประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้เร่งขนของขึ้นที่สูง และเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเนื่องจากปริมาณมวลน้ำจากเขื่อนลำปะทาวกำลังจะไหลเข้าสู่เมืองเพิ่มคืนนี้
นี่แล้วก็จะ มันจะออกน้ำตาลประมาณนี้นะ ที่ผมรู้หน้าตามันได้นี่ผมไม่ใช่ฉลาดอะไรนะแต่ผมไปดูในคอมแล้วเปิดคอมทิ้งไว้อยู่
ซึ่งทางเทศบาลเมืองชัยภูมิได้มีการตั้งปั๊มน้ำถึง 20 ตัวตามจุดต่างๆ
นี่ ปิ้ว
และเดินเครื่องสูบน้ำตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากตัวเมืองให้เร็วที่สุด
สีก็ไม่ค่อยเหมือนอะไรมากนะ นี่ อ่อนๆหน่อย
สาดว่องการดี สวทชัยภูมิ
แล้วก็
รายงาน
จมูกก็อ่อนๆเหมือนกัน นี่ ข้างในตาก็สีดำ ปิวปิว ปิว มีน้องน่ารัก ต่อมา ข้างในตาครับ ข้างในตาสีน้ำตาล นี่ คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวนะ เหมือนกับคลิปวาด FNF เลยนะ พวกแท้งแมน พวกกับ Boyfriend Girlfriend อะไรพวกนี้นะ จะนานนิดนึง แต่ช่วงนี้ไม่ลงนะ เพราะกระแสมันหมดละ ถ้ากระแสหมดก็ไม่ลงละ นี่ เจิบเจิบเจิบไป ให้เข้มหน่อย แบบนี้ เอามาดูน่าเกลียดลงนะ ผมว่าสีน้ำตาลตอนนี้มีเยอะเกินไป ลบออกนิดนึง ลบออก ลบออก ดูดิ โอ้ยกลับด้าน วาดกลับด้านด้วย เออ ได้อยู่ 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 ต่อมา ลงสีขี้ดินนะ ขี้ดินขี้ทราย สีจะเทาเทา ติวติวไป แล้วก็สีเทาเอาอ่อนนะ ไม่ต้องเข้มมาก โอ้ย นี่ ได้แล้ว ดิกดาของเรานะ เหลือ อันนี้เหลือ เงาครับ เงา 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 ปีโอ้โห ไม่อ่อนเลยแฮะ ใช้เป็นดินสอดีกว่า ดินสอก็ texture ก็จะสวยเกินไปนะ นี่ โอ๊ย เด้งออกอีก โอ้ย วาดยากแท้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วาดแนวนอนมันยากเหลือเกิน ไป แล้วก็เข้มขึ้นมานิดนึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่ได้วาดในแท็บเล็ตนะ ก็นั่นแหละ มันก็เลยดูไม่ค่อยสวยนะ ปากกาก็ไม่ได้ใช้เนี่ยใช้นิ้ววาดเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ อู้ บ๊ายบาย ฟิว เสร็จแล้ว เย้ อ่ะ